เรื่องการบริหารสำนักงานอัจฉริยะ บริษัทโนเกีย ประวัติความเป็นมา โนเกียเป็นบริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่ของโลก มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเอสโป ประเทศฟินแลนด์ ปัจจุบันเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก โดยมีประวัติย้อนกลับไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เริ่มจากการเป็นบริษัทผลิตกระดาษ พัฒนาเป็นเครื่องอุปกรณ์บริโภคและอุตสาหกรรมโทรคมนาคม โนเกีย ส่วนสำคัญมาก ข้อดีและข้อจำกัดของการใช้แนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ ข้อดีทำให้มีความพัฒนาตามแนวทางกฎหมาย พนักงานมีความเชื่อมั่นในผู้นำทีม ทำให้บริษัทมีความเจริญก้าวหน้าไม่หยุดอยู่กับที่ ข้อจำกัด การนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมาก อาจทำให้มีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ต้องมีการเพิ่มทักษะพนักงานให้ตามทันเทคโนโลยีอยู่เสมอ การใช้ระบบอัตโนมัติในชีวิตประจำวัน อาจทำให้เกิดความเสี่ยง การนำแนวคิดการบริหารสำนักงานอัจฉริยะมาใช้ แนวคิดของการบริหารโนเกีย แผนความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับไมโครซอฟท์เพื่อสร้างระบบนิเวศการสื่อสารระดับโลกใหม่ โดยระบบปฏิบัติการวินโดวส์โฟนจะเป็นแพลตฟอร์มหลักสำหรับสมาร์ทโฟนของโนเกีย แนวทางการทำงานเพื่อการเติบโตทั้งยอดขายและมูลค่าเพื่อเชื่อมผู้คนอีกพันล้านคนในตลาดที่กำลังเติบโต ให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต เน้นการลงทุนในเทคโนโลยีล้ำสมัยยุคใหม่ ทีมผู้นำและโครงสร้างองค์กรที่เน้นความรวดเร็ว งานและความรับผิดชอบ การนำแนวคิดการบริหารมาใช้ นำแนวแผนความร่วมมือมาปฏิบัติตามแนวที่กำหนด แนะนำแนวทางให้กับพนักงานเพื่อเพิ่มมูลค่าและยอดขายทางการตลาดที่กำลังเติบโต รับมือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เคร่งครัดกับพนักงานในเรื่องผลงานและความรับผิดชอบ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาสำนักงานภาครัฐ สำนักงานภาครัฐควรมีการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ควรมีการเพิ่มความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยีให้แก่บุคลากรในองค์กรอยู่เสมอ ควรมีความพร้อมและการสนับสนุนบุคลากรในองค์กรให้มีความสะดวกในการทำงานอย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น